กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับพี่ฟูแล้ววันนี้ก็อยู่กันในเกม Monster Mop Up เป็นตัว demo นะครับผมนะเราลองไปเล่นกันเลยเฮ้ยมีสร้างห้องออนไลน์ด้วยเหรอเช็ดเค เฮ้ยโคตรเฟี้ยว โอ้โหซาวเพลงตึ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 งโอ้โห อันนี้อันนี้คือตัวเราเบอร์นี่โอ้พระเจ้าจอดเป็นจอดบากเลยนะอ๋อนี่ไง โอ้ holy shit อ้าวหกหมดแล้วอ้าวอ้าวอันนี้คืออะไรครับเนี่ยมันคือขี้อย่างนั้นเหรอแล้วก็ไปหยิบไม้ม็อบอ้าวไม้ม็อบโอเคอ้าวไม้ม็อบเอออ้าวม็อบถูบ่ว้าว ถูม็อบบ่ ทำความสะอาดดิทุกคนดิอ่าฮะเราก็ออกไปได้เลย สตาร์ทโอ้ เฮีย อะไรอ่ะเอาละอุ้ยอันนี้คืออะไรเอ่ย ตัวอะไรวะ หยุดอย่าขยับ เออ จับมาใส่นี่ นี่ไง โอ้โห เละเทอะเละเทะ อ้าวน้องนอนละ จับมาวางไว้ น่ารักน้องอัปปุกกระปุ๋ยเอ้ยน่ารักจังเลยไปโอ้โห ขยะแบบพึบ เอาเผาขยะบ่ เผาเผา เผาขยะเอา เอา เอาเผาโอ้ยขี้ ขี้น้อง โอ้โหเพลินๆนะนะเอาเก็บขี้ตัวอะไรไปเนี่ยไส้เดือนป่ะอ่ะเออติ่งแนทใครเนี่ยติ่งแนทอุ้ยมีไก่ด้วยเอาไก่ทิ้งไปไม่ไม่ไม่ มันจะมากินไก่แถวนี้ได้ไง เออทิ้งไปทิ้งไปขยงขยะ เผาให้หมดอ่ะ เฮ้ยมันเผาหมดได้จริงด้วยว่ะเช็ดเค เอาเว้ยเอาทิ้งไปครับ ชีสเอาทิ้งไปทิ้งหมดอ่ะ อ่าฮะอันนี้หม้อกระทะหม้อ อ่าหม้อกระทะอ้าวเผาเผาแม่งอย่างเดียวเผา <laughs> อ่ะเผาแม่งเลย <laughs> เผาทิ้งเผาทิ้ง แม่สกปรกตัวเผาเผากล่องก็เผาทิ้งให้หมด โอ้ยทำความสะอาดนะครับอีนี่ครับ สบายสบายแม่ใครมาขี้ไว้เลียดราด เวรจริงๆ โอ้โหตรงนี้โอ้โหต้องใช้ไม้ม็อบแล้วครับตรงนี้มาบมาบมาบ มาบมาบ มาบ มาบเขาให้ เอ้ยต้องสะอาดหมดจุดนะครับ เอ้ไอหนุ่มทดลองงานเออ สวย สวยสวยถูไปฮะ ว้าวโอ้ถ้าเกิดมันคลีนก็จะคลีนให้เรางี้เลยมาห้องนี้ โอ้ขี้ทั้งนั้นขี้ทั้งนั้น ฮะ อันนี้อันนี้คืออะไรอ่ะเอามาใส่นี่เหรอ เย็ดเค เอาเว้ยจุ่มเว้ยจุ่ม จุ่มเว้ยจุ่มเอาละ มาเนี่ย เตา เตาเผาขี้ปฏิกรณ์ขี้เย็ดเค อ่านี่เผามา แล้วก็เผาไป แหม ซาวดนตรีก็ไอ้ดีเหลือเกินนะเคิมเหลือเกินเพลินเหลือเกินซาวดนตรีมันเนี่ยซาวดังซะด้วยเดี๋ยวขออนุญาตนะเอาแบบคอคอแล้วกันคอคอแล้วกันทุกคนเสียงซาวมันดังเอาล่ะเสร็จเรียบร้อยต่อมาก็โถงตรงกลาง เก็บขี้ ขี้ใครเนี่ยไม้เอามาเผาได้ปะเผาไม้เลย เผาไป เผา โอ้ย โอ้ก็เป็นนักกำจัดขยะต่างดาวก็ต้องทำงาน เพื่อที่จะเอาเงินนั้นไป ไปทำอย่างที่ว่าอย่างนั้นแหละไอพี่อย่างที่ว่าคืออะไรวะเอ้ยรู้ๆกันอยู่ เออ เอาละไม่ต้องทำความสะอาดครับตรงนี้ ตู้นี้ก็ต้องทำ ทำสะอาดต้องทำให้สะอาด ไม่ว่าจะเป็นคราบสกปรกฝังแน่น หัวฟูทัวร์กาแล็กซี่ก็ทำความสะอาดทั้งหมดนะครับอ่าเปิดก๊อกน้ำเปิดน้ำเปิดซะแม่ โอ้ยโอ้โหนี่ไงมันเอาทุกอย่างดูดเข้ามาในนี้ได้ครับมันบอกเราอยู่นะทุกคนไม่รู้เรื่อง ทำความสะอาดโอเคห้องน้ำสะอาดเสร็จเรียบร้อยเอาคุณคุณป้า ทำไมรูปมันกลับด้านอย่างนั้นอะเฮ้ย มันห้องน้ำ <laughs> ห้องน้ำเขาเอารูปมาแปะไว้ด้วยเหรอโอเคข้างล่างมีอะไรไหมไม่มีอะไรแล้ว สบายใจ บ้านดูแปลกๆโอเคเรียบร้อยเสร็จสิ้นมีอะไรแล้วไป ต่อไป ได้ระดับ เอ ได้ตังกี่บาทห้าสิบห้าบาทโอเคไป โอ้โห นี่นี่บ้านบ้านหรืออะไรครับพี่เละเทะตุ้มเป๊ะแหม เอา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  เราก็เป็นผู้รับเหมานะเอาเก็บใส่ เออลังกระดาษไว้ให้ขี้ขี้คุณคุณลูกค้า แหม โว้โหโว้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 ใจเย็นใจเย็นเอาตู้คืนเอาตู้คืนอ่าตั้งตู้เออเอาเอาคืนไปนะคืนไปนะแล้วตู้อะไรมากระจัดกระจายอย่างงี้วะเนี่ยบ้าเอ้ย โอ้โหเละเละเละเอาต้องทำความสะอาดฮะ มีงานว่าจ้างมา ลองทำให้ดีทำให้เต็มที่เออเพราะว่าเราก็เป็นพนักงาน ที่คอยดูแลความสะอาดอพาร์ตเมนต์นะฮะบางวันก็ไปรับจ็อบข้างนอกบ้างไปปลูกฝักไปปลูกฝักว่ะไปปลูกไปปลูกผักทำสวนบ้าง นะฮะเป็นเรื่องปกติ โอ้สะอาดเอี่ยมครับ โอเคห้องนี้ เคลียร์ห้องนี้ก่อนโอ้ยตรงนี้ก็เปิดเปื้อน เอา สวย โอ้โหมีข้างหลังนี้ด้วยนะฮะโอเค เอาละ อ่าฮะต้องจัดเรียงดีๆจัดทรงดีๆครับอ่า จัดทรงดีๆอ่าโอเคเฮ้ยไอ้เคียน้ำหกหมดเลยไอ้เวรเอ้ยมึงนี่เนาะ โอ้ย หาขวามึงเอ้ยอ่าฮะหมุนดิเออเออสวยงามสวยงามสวยงาม เฮ้ยโอ้โหย โอ้ยน้ำกระหกหมดแล้ว เหี้ยเอ้ย เลอะหมดโอ้ย เพิ่งทำไปเมื่อกี้เมื่อกี้แท้ๆโอ้โห เวนตะไลเวนจริงๆชีวิตกูเนี่ย เฮ้ยอยาอยาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย โอ้เปื้อนหมด โอ้โห บักซก ชีวิตของการเอาก้อนอือมาเฮ้ยเอา ทำความสะอาดไปฮะ โอ้สกปรกแล้วเนี่ย โอ้ยเปิดหมดแล้ว บ้าเอ้ย โอ้โห เหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้น้องนอนอยู่นะครับโอเค เรียบร้อยไม่ต้องตื่นเลยน้องเลอะเทอะ เอาอยู่ในห้องน้ำโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้ยอันนี้ดูดขี้ได้ โอเค What โอ้โห เลอะเทอะ เอา โอ้โหชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ข้างบนยังไม่เสร็จเลย ข้างล่างโคตรเยอะเลย เอาทิ้ง ทิ้งได้เปล่า ลงชักโครกแม่งเลยเชี่ย โอเคฮะโอ้โห เละเทะ เอาเอา โอ้โหชีวิต นี่คืออะไรเนี่ย เออ โอ้โห อะไรวะเนี่ยโอ้โหเยอะเลย อ๋อโอ้โหตายแล้ว โอ้ ดูดมา โอ้โหตายแล้ว โอเคเดี๋ยวจับถังน้ำ โอเคฮะต่อถังน้ำไปเติมน้ำก่อน เฮ้ย เปิดน้ำ เติมน้ำไงวะเนี่ย โอ้เติมน้ำได้แล้ว เปียกเปียกเอ้ยชีวิตเอาเอาเอา เอาเดี๋ยวห้องนี้ก่อนแล้วกันนะ เอาเอามาเอามา เออเออโอเค เอา เอาใส่เข้าไปเอาชักโครก เอาค่อยๆไปนะครับทุกคนครับ เละเป็นขี้เลยนี้สมชื่อจริง เละเป็นขี้เอาล้างมาเอาล้างมามาใส่ขี้ ขี้ก้อนใหญ่เลยนี่ โอ้อะไรมันจะใหญ่เบอร์นั้นเนี่ย โอ้โห อันนี้ก็อยู่ดาวอะไรเนี่ย ดาวขี้หรือเปล่าครับโอ้โหเอาเก็บไป โอ้โหเบิ่มเบิ่มคือลือเลย ฮะโอ้โหแต่ก็โอเค ลังอยู่เผาแม่งเลยเฮียเผาแม่งให้หมด เอออยู่ยุ่งอะไรอะเผา สามอันนี่ นี่เลยเผาเผา เผาให้หมด นี่ดูดมาไอ้เหี้ย เผาให้หมดเผาให้หมด ดูดมา <laughs> มึงก็ดูดเกิน โอ้โหมึงก็เป็นออกเจกต์ให้กูไปก็ได้ โอ้โห เอาไป เผาไปทั้งหมดอะ โอเค มา จับขึ้นมานี่โยนได้ก็ไม่บอกมาลวงมาหลอกจะได้เผาแม่งหมดเลยเผาให้หมด เชี่ยแม่งมันพัง พังหมดแล้ว โอ้ ยต้องทำยังไงวันนี้ เอาไป ดูดขี้โอ้โห ดูดเลย เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว เออเอาเอาเอา มาเนี่ยมานี่ นี่ โอ้ตายแล้วโอ้โห เออชีวิตโอเค เราต้องทำความสะอาดข้างบนนี้ก่อนครับทุกคนครับเอาละ ด้วยไม้ม็อบของเราโอเค ไปเคลียร์ข้างบนฮะโอ้โห สภาพ เละเทะ เปิดเปื้อนไปหมด โอเค อ่าเรียบร้อยเรียบร้อยนะ ตัวนี้ ตัวเครื่องแป้ง อ๋อตั้งไว้นี่แล้วกันเอามา โอเคเอาตั้งไว้นี่เออเอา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  อ่าสวยโอเคนี่มา โอ้ยเพดาน <laughs> เพดานก็ยังไม่หมด โอ้ยเฮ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 ้ย โอเค ค่อยๆค่อยๆงานใหญ่งานใหญ่งานนี้งานใหญ่ บ้านบ้านเจ้าของเศรษฐี แต่ค่าจ้างดีแน่นอน โอเค ไปดูเพดานนะ โอ้โห เอา เอาไป โอ้เรียบร้อยฮะห้องหนึ่ง เอ้ย โอ้ยชีวิต เออ โอเค เอา <laughs> เอ้ยเป็นแม่บ้านเป็นพ่อบ้านก็ต้อง มันรู้สึกอย่างนี้นี่เองโอเคฮะถูไปกวาดไป ถูพรมขี้เปิดพรมไปหมด โอเค อ่ะฮะนี่นี่มาเด้นี่คราบเหรอคราบสกปรกเหรอฮะแกไม่มีทางที่จะ สบายใจ ไปใจ สวย โอ้เอาโอ้เพดานโอ้ย เปิดหมดแล้ว เฮ้ย ถู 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 ถูไป ถูถูถูสวย นี่เลยนี่เลยโอ้โห เอาว่าเอาว่าเอาว่า ดูดิ อย่างงาม สะอาดหมดจด ถูกหลักอนามัย โอ้ อ่ะฮะ เอาของแบบ โอ้ยโอเคฮะ โอ้โหเหลือห้องครัวครับตอนนี้ เออเอาเช็ดกำแพงบ้านก่อนแล้วกันนะโอ้โห เหี้ยอะไรวะนะ โอเคเอา เอาอ่าเรียบร้อย สวย โอ้โห โอ้โห ติดยันติดยันผนัง โอเค ค่อยๆทำความสะอาดผนงผนัง ไม่เล็ดลอดสายตาเราแน่นอนนะ เอ๊บ สวย เลอะเทอะ เอาให้เคลียร์ตรงนี้สวย โอ้โหเฮียถ้าใครชอบเกมแนวแบบว่าเพลินๆแบบว่าทำความสะอาดนู่นนี่นั่นนะฮะพี่บอกเลยว่าเกมนี้เพลินจัดเลยนะเออตัว demo ก็ให้ได้เล่นนานด้วยครับ หมายถึงให้เล่นหลายด่านปะ โอเค โอ้ ถูพื้นครับถูพื้น ทำความสะอาดสวยผมตรงนี้สะอาดหมดจด ว้าว โอ้แต่ถ้าเราเอาถังน้ำมาตั้งไว้ในแอ่งน้ำนี้มันก็จะไม่มีวันในนี้เว้ย เขาเรียกว่าไม่มีวันสกปรกครับ เออนี่ดีนี่ดี อืม ถูไปฮะ ถูไป เฮ้ยน้ำยาคลีนซิ่ง ถูไปถู ถูถู ถูถูเอาถูไป โอ้โต๊ะกับคงกับข้าวมันล้มหมด <laughs> โต๊ะกับข้าวมันล้มหมดอ่ะ อ่ะฮะ เออไวโอลงไวโอลินโอ้โห เลอะเปิดเปื้อน สวย เออ เอาโอ้โห ค่อยๆทำทีละฝั่งไปครับทุกคนเอ้ย เฮ้ยโอ้โหสกปรกไวมากเลย เอ๊ะ เลอะเนี่ย โอเค เอ เอา โอกาสไปฮะ จักรยาน จักรยานมันต้องตั้งไม่ใช่เหรอตอนแรกอ่ะ โอเค อ่าเราต้องจัดของคืนลูกค้าด้วยนะ ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ของมันวางตรงไหน มั่วไปก่อน มั่วไปก่อนโอเค โอ้ โว้ สวย โอ้ยโอ้โห แม่เว้ยมันฟินฟินเป็นบ้าเลย อ่ะ ตั้ง อันนี้น่าจะตั้งไว้ประมาณนี้ เออ โอ้โหสวยงาม ไวโอลินทำเป็ด โอ้โหเอา ไวโอลิน รูปปั้นเอา รูปปั้นน่าจะอยู่ข้างบนนะอยู่กับเพื่อนเลย โอเค สวัสดีครับคุณพี่ เออเอาตั้งเออ เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย เออกระโปรงกระเป๋าอ่ะน่าจะวางไว้แถวนี้อ่ะ โอเคลูกค้าสวยงามเหมือนเดิมเป๊ะ เออแต่มันโอเคมันดูดีขึ้นนะฮะสะอาดหมดจด ไร้ที่ติเอออะไรวะเนี่ย โอเคลูกค้าไม่เป็นไรนะครับ อ่าหม้อเนี่ยเอาตั้งไว้นี่ เออเอาเอาเอาจานเอามาไว้นี่ก่อนนะครับเออแก้วชามไห เออหันตรงๆหันตรงๆ ป๊าบอ่า หันดิ เออ ป๊าบอ่า โอเค น้ำชาน้ำชา ปั๊บเออจานจานจานปั๊บอ่า โป๊ะอ่าอุ๊ยอาหารตกพื้นไม่เป็นไรครับลูกค้าไม่รู้ลูกค้าไม่รู้เออแก้ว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  แก้วดินน้ำชาโจ๊ะเฮ้ยเอาเอาขวดขวด ขวดไว้เอาขวดไว้ตั้งเอ้ยโอเค โอ้เหมือนเดิมเป๊ะเลยครับ คุณลูกค้า โอ้ยหม้อเนี่ยไว้ในนี้ เออ อ่าเหมือนเดิมเป๊ะเหมือนเดิมเป๊ะโอ้โห ไม่มีอะไรจะเหมือนเดิมไปมากกว่านี้แล้วเออ สวย เออฮะ โอเคเอา หน้าเตาผิง โอ้ สวย โอเคเอาละ <laughs> อะไรวะเนี่ย โยนทิ้งไปก่อนแล้วกันทำปงทำเป็ด อันนี้อะไรวะเนี่ย โซฟาโซฟา โอ้โหโซฟาต้องนี่เลย อ่าหมอนโซฟา อ่า สวยนี่ ไอ้หมอนเนี่ย เออสวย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  ตัวนี้ก็น่าจะเป็นเชิงเทียนก็สวยดีนะ นี่ ทำปงทำเป็ดเอามาทำไมเนี่ยมันวางอยู่ตรงไหนไม่ได้ เอาวางอยู่เนี่ยนะ ทำเป็ด ทำใจ ไวโอลิน นี่ไงเครื่องวางดนตรีไว้อยู่ตรงนี้ฮะ ตั้ง นี่ โอ้ยเอ้ยเอ้ยดูดีดูดี เอ้ยพูดเป็นเล่น โอ้โหเป็นไงเหมือนเดิมเป๊ะ โอ้โหไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง อันนี้พวกเศษไม้ไว้ตรงนี้ครับ โอ้โหเป็นไง เย็ดเช มีปืนสไนด้วยเอาละต่อไปก็อุ๊ยตรงนี้ยังไม่เสร็จนะครับทุกคนครับ ห้องน้ำครับรายการต่อไป โอ้โห นี่น่าจะยับยับเลยฮะห้องน้ำ ห้องส้วม เต็มไปหมด อ่าเอา โอเคโอ้โห ผนัง เลอะเทอะ โอ้โหโอ้โหเอาไว้เอาไว้ อ่าเรียบร้อย นี่ต้องเอาให้สะอาดยันเพดานยันฝ้า โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห เลอะเทอะ พูดได้คำเดียวว่าเกมนี้แบบเลอะเทอะมากเลย ไม่ใช่เกมเลอะเทอะนะ คราบสกปรกเนี่ยเลอะเทอะไปหมด อ่ะฮะ โอเค ต้องทำความสะอาดให้ดีที่สุดครับ นี่ตามซอกตามหลืบก็ต้องทำ เพื่อความสวยงาม โอ้โห ยันเพดานยันฝ้ากันเลยทีเดียว เอา โอ้ แตะ จับจับ จับจับ โจะโจะโจะจึ๊บจึ๊บสวยโอ้โหยังไม่หมดนะ ยังไม่หมดอีกเหรอ โอเคสวย โอ้เสร็จงานแล้ว ทุกคนเอ้ย ฮะ เสร็จงานแล้วครับ ผ้าขนหนู เออโอเคไหมเรียบร้อยดีไหม อ่าฮะ เรียบร้อยดีเรียบร้อยดี เช็คความละเอียด ระดับ B อ่า ตรงไหนอีกไหมเช็คให้ละเอียดนะครับ เราทำงานนี่เราก็ต้องแบบละเอียดนิดนึงนะฮะคราบสกปรก จะไม่ให้เหลือรอดไม่แต่อย่างเดียว ไม่แต่เศษเล็กเศษน้อย อ่า โอเค เอามา เอาน้องมาด้วย สวย ไว้ โอ้โห นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง เศษเล็กเศษน้อย ข้างใต้ถุนไม่มีนะ โอเค อย่าประมาท เรียบร้อย สะอาดหมดจดแน่นอนไปส่งกลับดาว ไปเลย ยาฮู ได้ระดับ S เย็ดเค เอาล่ะก็สมควรแก่เวลาแล้วนะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังมากขอบคุณทุกไลค์ทุก subscribe ใหม่นะครับถ้าใครชอบ คลิปแบบนี้ก็อย่าลืมสนับสนุนกันด้วยการสมัครสมาชิกช่องหรือส่ง Super Thanks Super Sticker ก็ยินดียินดียินดีรับทุก donation นะครับวันนี้เอาไว้เจอกันสัปดาห์หน้าว่าจะหาเกมอะไรมาเล่นแต่ตัวในเกมที่เป็น demo นะ เป็น demo แต่ให้เล่นเยอะเลยนะครับวันนี้ก็ลองไปหาโหลดมาเล่นกันดูนะครับใครที่ชอบสายเพลินๆเอาไว้เจอกันสัปดาห์หน้าขอตัวไปก่อน ไป